สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ พบกับผมแรมซี่ขยี้ข่าวอยู่แล้วครับ แล้วก็
และกรรมการเต้ TFFL ครับ
ครับแล้วก็ผมแบงค์แพนเตอร์ครับ ก็ประเด็นหลักที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ เราก็ไปงานมวยอีกแล้วนะครับ งานมวยวันที่เก้านะครับ จะจัดขึ้นที่ไหนครับคุณเต้
ที่แพอาหารนะครับ
ครัวตาแมนครับ
ครัวตาแมนนะครับที่
อ่า ที่บ้านลางกลางครับอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ครับผมก็วันที่เก้านะครับเก้ามิถุนาก็เป็นวันอาทิตย์นะครับผมก็ผมและ ทีม Panther นะ TFFL กับ Panther ก็ร่วมมือกันอีกครั้งนะครับเพื่อจะจัดมวยกลางแพนะครับต่อยกันกลางแพเป็นมวยข้างถนนที่เรายกมาอยู่กลางแพเป็นที่แรกของประเทศไทยก็ว่าได้
โอ้โหครับนี่ครับคุณเต้แล้วนี่ตามภาพนี่คือตูดใครนะครับน่ะ
น่าจะเป็นบางแซมนะครับตูดแบบนี้ผมจำได้ดีครับ
โอ้โหสุดยอดนะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศในงานใช่ไหมครับในงานนี้ใช่ไหมครับ
ใช่บรรยากาศดีมากนะคุณแรมซี่นะ
อ่า อ่าคุณแบงค์แพนเตอร์มีอะไรจะฝากไหมครับ ครับก็อยากเชิญชวนให้มา ร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับกิจกรรมครั้งนี้โอ้โห น่าจะวุ่นวายมากมายทีเดียวเลยครับเหมือนเดิมครับมามากันเยอะๆนะครับ ครับผมคุณเต้ครับ
ไม่ว่าจะเป็นชกมวยมวยทะเลฟันดาบนะครับผมงัดข้อด้วยครั้งหน้าผมจะเอาโต๊ะงัดข้อมาด้วยนะแล้วก็มี อะไรอีกหลายอย่างมากโอเค
อ่าโอเคครับนะก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่เหลือก็ขอให้มาร่วมงานกันเยอะๆนะครับอ่ามีอะไรฝากสุดท้ายไหมครับ
ก็เราจะเปิดรับสมัครกันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมก็จะมีเวลาให้ลงสมัครสี่สิบคู่นะครับ
โอเคครับโอ้โหทั้งหมดในงานนะครับอ่าคุณแบงค์แพนเตอร์ก็ไปร่วมงานกับเขาด้วยใช่ไหมครับโอเค ก็นั่นเป็นกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะครับสุดท้ายนี้นะครับเราก็ก่อนไปนะครับคุณเต้ผมขอนี่ผมมี ของ ผู้สนับสนุนรายการนะครับโอ้โหโคตรดีนะครับสินค้าโคตรดี
โคตรดีมีมีขายที่ไหนครับเนี่ย
ที่เซเว่นนะครับทุกสาขานะครับสินค้าโคตรดีนี่เป็นกบนะครับเป็นกบนะครับฝากคุณเต้ไปด้วยนะครับ
เซเว่นนะทุกสาขา กบนะครับ
อ่าแล้วนี่ก็เป็น
อือ
อ่าเป็นมีเขียนด่านะครับมีเขียนด่าก็มีนะครับอ่ามีโค้ดดีมีเขียนด่าครบเลยอ่าฝากคุณแบงค์แพนเตอร์ไว้ด้วยตรงนี้ด้วยนะครับโอเคฝากกันด้วยนะครับครับโค้ดดีกับเขียนด่าใช้ดีที่เซเว่นกันครับทุกคนอ้าว
โค้ดดี อือ โอเค
วันนี้ผมขอฝากเหลือฝากตัวไว้ด้วยนะครับแรมซี่ขยี้ข่าว Panther News ขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ